ทีนี้เดี๋ยวเรามาแลในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์OTOPกันบ้างค่ะ ทางด้านของปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ ได้มีการเปิดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์OTOPประเภทผ้าและก็งานหัตถกรรม ผ้าลายพระราชทานก็คือผ้าลายสิริวัณวชิราภรณ์จังหวัดกระบี่ค่ะ ที่โรงแรมดีวาน่าพลาซ่ากระบี่อ่าวนางตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายสุทธิพงษ์จุนเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้เป็นประธานโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์OTOPประเภทผ้าและงานหัตถกรรม กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตผู้ประกอบการOTOPประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย ช่างทอผ้าและงานหัตถกรรม ผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์และงานหัตถกรรมค่ะ โดยมีนายสยามสิริมงคล อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายส้มชายห้านภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ และก็มีหัวหน้าส่วนราชการค่ะ พัฒนาการจังหวัดกระบี่ มีนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการกลุ่มผ้าไทยให้การต้อนรับค่ะ สำหรับโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์OTOPนี้นะคะก็นับเป็นความภาคภูมิใจของทุกคนค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสนองแนวพระราชดำริผ้าไทยไส้ไฮสนุกนะคะที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงทุ่มเทเสียสละด้วยความมุ่งมั่นค่ะ
คง อืม
ที่จะสืบสานรักษาและก็ต่อยอด เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสที่ดีในการสร้างสรรค์ผลงาน โดยนำภูมิปัญญาผ้าไทยนะคะ อัตลักษณ์งานหัตถกรรมทุกรูปแบบนี้แหละค่ะ มาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ
ครับทางนี้กรมการพัฒนาชุมชนได้เล็งเห็นความสำคัญของโครงการดังกล่าวนะครับจึงได้จัดให้มีการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อให้เกิดการพัฒนาศักยภาพ และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยนะครับและหัตถกรรมของผู้ที่ผลิตผู้ประกอบการOTOPและก็ยกระดับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ผ้าไทยตามแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่สนุก และคาดว่าจะทำให้ผู้ผลิตนะครับผู้ประกอบการOTOPผ้าไทยช่างทอผ้าและการหัตถกรรมนะครับได้รู้จักการออกแบบลวดลายที่ทันสมัยถูกใจคนทุกเพศทุกวัยสามารถสวมใส่ในทุกโอกาสได้อย่างเหมาะสมอันเป็นการนำภูมิปัญญามาพัฒนาให้เกิดผลงานอันทรงคุณค่าและก็เป็นที่ต้องการของตลาดมายิ่งขึ้นและจะนำองค์ความรู้ดังกล่าวนะครับเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าและหัตถกรรมเพื่อส่งการประกวดลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ครับและก็งานหัตถกรรมในรับผาครับในรับประเทศต่อไปด้วยครับ
อืม